อยากจะขอให้จัดกีฬาสีสัก2 อาทิตย์นะคะคุณเอจะได้เจอกับพี่น้อยบ้างเพราะว่าวิชาภาษาไทยไม่เจอ
ใครยิงอะพี่น้อยเหรอ
กิติพรกิติพร มาแล้วนะครับ
1-0ครับ
มาดูว่าทีมสีเหลืองจะเตรียมตั้งรับยังไงตอนนี้นำอยู่1-0และทีมสีแดงจะบุกเข้าบ้านทีมสีเหลืองได้อย่างไร ยังมีเวลาอีกพอสมควรนะคะที่จะให้ทีมสีแดงได้แก้เกม เอกบ้านหันยิงมาแล้วพี่น้อยออกไป มาส่งมาที่ประตูของสีเหลือง ยิงโดย ส่งมาให้พี่น้อยนะคะน้อยส่งไปให้รัชตะเล่นกันอยู่2 คนนะคะรัชตะส่งมาให้สุจิตสุจิตว่าไงสุจิตว่าไงสุจิตเลี้ยงบอลสุจิตส่งมาส่งต่อมาให้รองเท้าน้ำเงินรองเท้าน้ำเงินส่งต่อไปให้พี่น้อยอีกแล้วเข้าวางขาโอ้โหแมนยูสิบแมนยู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 เจอกับพี่น้อยโอ้โหนาทีนี้สุดยอดจริงๆแมนยูแมนยูแมนยูพี่น้อยแมนยูแมนยูพี่น้อยแมนยูแมนยูสีเหลืองไม่มีใครเข้าช่วยเลยนาทีนี้เมื่อสักครู่นี้ประตูว่างอยู่นะคะเกือบได้จังหวะของประตูสีแดงนะคะ มาแล้วนะคะไปแล้วพี่มาร์กอีกแล้วพี่มาร์กอีกแล้วมาร์กสับขาอีกแล้วอ๋อตัง ตาลายหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร บอลกลับมาที่สุจิตนะคะสุจิตให้สองเท้าน้ำเงินบอลไปให้พี่สองสองว่าไงสองว่าไงสองยิงแล้วยังไงตาบอลว่าไงโดนรัชตะเข้าให้หน่อย มอสเตะไม่ออกแล้ว นะคะ มาติดตามกันตอนต่อไปตอนนี้นะคะ บอลอยู่ที่ประตูของสีเหลือง น้อยยิงไปนะคะน้อยยิงส่งไปให้สีแดงมงสกัดไว้มงสกัดไว้ที่รัชตะส่งไกลให้เอกบ้านหัน เอกบ้านหันเอกบ้านหันเอกบ้านหันวิ่งไล่ตามบอลและสุดท้ายบอลหลุดไป เป็นลูกทุ่มของพี่เอกบ้านหันเอกบ้านหันส่งให้กับสีแดงสีแดงเตะแมนยูแมนยูนี่แล้วนั่นใครโอ้โหโอ้อ๋อเตะเป็นตะกร้อเลยลูกมาแล้วบอลอยู่ที่สีเหลืองแล้วพี่มาร์คโชว์ skill สับขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาตามเพลงมาร์คส่งมาร์คส่งมาร์คส่งมาร์คเสิร์ฟแล้วใครเพชรแท้หรือเปล่าเพชรแท้จ่ายมาใครโอ้โห โดนแดงสกัดออกป่าไปที่เรียบร้อยแล้ว ลูกออกป่าไปแล้ว สีเหลืองจะปีนไปเก็บใช่ไหม เราจะเล่นบอลกันถึง6 โมงเย็นนะคะเพราะว่าไม่มีนักกีฬาช่วยวิ่งเก็บบอลนะคะ มานั่งเฉยๆให้เปล่าประโยชน์ไปงั้นรอเวลาให้นักกีฬาเก็บบอลเองนะคะเป็นลูกทุ่มจากพี่ตังส่งทุ่มแล้วพี่มาร์คใช้เท้าขวาเมื่อกี้งัดพี่รัชตะโอพี่เอ็กบ้านหักเตะออกไปอีกแล้วเอ็กไปเก็บเลยนะ อ๋อยังอยู่บอลยังอยู่ข้างใน เอะอะเตะเอะอะเตะเหลืองมาปุ๊บเหลืองทุ่มมาร์คทุ่มมาร์คทุ่มเพชรแท้รับเพชรแท้รับส่งให้มาร์คมาร์คส่งต่อมาร์คส่งต่อมาร์คส่งต่อเอ้ามาร์คอยู่นี่นี่หว่าแล้วลุงใคร อ๋อตัง เหลืองนะคะเหลืองทุ่มเป็นจังหวะเหลืองทุ่มนะคะพี่เพชรแท้รับบอลไว้แล้วบอลอยู่ที่เพชรแท้ส่งมาให้กับพี่มาร์คมาร์คจ่ายมาให้เพชรแท้เพชรแท้จ่ายให้มาร์คมาร์คจ่ายให้เพชรแท้เพชรแท้จ่ายให้มาร์คมาร์คจ่ายให้เพชรแท้ออก ลูกหลุดมาที่พามแล้วพามส่งให้เพชรแท้เพชรแท้ยิง
โอ้โห
ไปประตูข้างหลัง ประตู โอ้ยสุดยอดมากนักกีฬาสีเขียวช่วยเก็บบอลเก่งมากเดี๋ยวบวก200คะแนนลูก ให้กองเชียร์สีเขียว มาพบกับพี่เอ็กซ์บ้านหัน นะครับว่าเขาจะเล็งไปป่าไหนเตะมาแล้วนะคะ200 เมตรนะคะสกัดบอลไว้โดยพี่ อ้วนนะคะเสร็จแล้วเป็นไงต่อเป็นไงต่อเหลืองเล่นต่อเหลืองเล่นต่อพี่เอ็กซ์บ้านหันสกัดบอลไว้อีกแล้วและยิงไกลยิงส่งตรงมาตรงมาน้อยน้อยใช้เท้าขวารับเท้าขวารับแล้วโดนสกัดล้มล้มหัวฟาดหมุนอีกรอบอีกตลบหนึ่งอีกตลบหนึ่งโอ้โหคุณเอชอบมากเมื่อสักครู่นี้ มาพบกับ รัชตะส่งบอลมานะคะสีเหลืองสกัดไว้เอาสีแดงสีแดงปวดหัวหมดแล้ว มาพบกับมอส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 เลี้ยงบอลมาส่งอ้วนอ้วนส่งไปมอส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 ว่าไงมอสมอสมอสส่งกลับมาส่งกลับมาติดติดติดรัชตะออกเข้าป่าไป โอ้โหขอบคุณพี่พานุ เปลี่ยนตัวนักกีฬาเปลี่ยนตัวนักกีฬาค่ะขอบคุณพี่พานุมากเอาเครื่องเสียงมาช่วยให้ฟรีแล้วยังไปเก็บบอลให้อีก <laughs>
ไอ้จอ ทำอะไรลงไป เจอกูแน่ เจอกูแน่ มันทำอะไรอะ
เฮ้ย
มองหน้ามาเจอกูแน่ไอ้เปี้ยวมาทำอะไร เปี้ยวมาทำอะไร
กุ้งวิ่งไปเก็บขยะให้หน่อยได้ปะ บอลยังไม่มา ไปกุ้งอ๋อบอลมาแล้ว บอลมาแล้ว บอลมาแล้วส่งจ่ายมาให้พี่โอ้โหเตะคุณตลบเลยนะครับกับพี่เอ็กบ้านหันอ้วนยังสกัดบอลพี่เอ็กไว้ได้ส่งให้มอสมอสส่งกลับมาพี่มอสแต่มอสรับไม่ได้พี่รัชตะเตะมาอ้วนรับบอลได้อีกแล้วนะคะอ้วนเตรียมส่งบอลจะออกข้างไหมจะออกข้างไหมออกข้างไปที่เรียบร้อยแล้ว หนูเก็บก่อนเลยลูกเก็บถุงก่อนดีกว่าเดี๋ยวครูว่าลื่นเก็บถุงออกมาดีกว่ามาทางนี้มา บอลแต่บอลมาแล้วนะบอลมาแล้วนะ บอลมาแล้วนะ บอลมาแล้วพี่เขาถือขยะไปในมือด้วยเตะบอลไปด้วยเก็บขยะไปด้วยนะคะกับทีมสีแดงเราบวก150คะแนน นะคะ มาแล้วนะคะตอนนี้บอลอยู่ที่สีเหลืองสีเหลืองพี่ทามส่งให้เพชรแท้เพชรแท้ว่าไงเพชรแท้วิ่งตามบอลมาตามบอลมาไล่บอลไปเลี้ยงบอลสับขาหลอก1 2 3 1 2 3ตามเพลงไปแล้วเพชรแท้ส่งแล้วส่งให้กับพี่ม้าอ่ะพี่ตังพี่ตัง
โอ้โห
ตังใช้เท้าซ้ายเตะออกหลังไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าใช้เท้าขวาเตะเข้าโกลที่เรียบร้อย ไม่เป็นไรเอาใหม่เรามีอยู่1แต้มแล้วนะคะ
หนึ่งแต้มแล้วอ่ะ
รัชตะส่งบอลมานะคะทำรับไว้ได้นะคะ มาไปที่ พี่มาร์คพี่มาร์คว่าไงมาร์คมองแล้วเลงองศาแล้วติดสีแดงสีแดงได้ลูกไปนะคะเพชรแท้มาช่วยเข้ามาช่วยแล้วนะคะขณะนี้ มาแล้วนะคะเหลืองเหลืองเหลืองตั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 งแก้เกมบอลกลับมาได้ให้ส่งให้เพชรแท้เพชรแท้ส่งกลับไปให้มาร์คมาร์คว่าไงมาร์คส่งกลับเพชรแท้เพชรแท้ว่าไงเพชรแท้สับขาหลอก1 2 3โชะส่งกลับมามาร์คส่งต่อมามาร์คเลยไล่บอลมาไล่บอลมาไล่บอลมาเตรียมยิง ติด ทำรออีกลูกหนึ่งทำส่งให้พี่น้อยอีกแล้วครับพี่น้อยนาทีนี้มาเจอบอลกับพี่น้อยอีกแล้วครับหน้าประตูของสีแดงจะเกิดอะไรขึ้นไหมในประตูนี้จะเกิดอะไรขึ้นไหมทำว่าไงทำส่งไป กลับมาให้พี่น้อยพี่น้อยว่าไงพี่น้อยเตรียมยิง บอลมาอยู่ที่เพชรแท้แล้ว ยิงไปอีกหนึ่งประตูสำหรับพี่เพชรแท้
เฮ้ย เฮ้ย
สีเหลืองนำไป2-0
ไอเพชรตุโต้ ศูนย์ เฮ้ยสีเหลืองสุดยอด
กลับมาดูกันนะคะเวลาก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลชายระหว่างสีเหลืองและสีแดง จ่ายบอลไปโดย พี่มอสแมนยูส่งไปพี่รัชตะรับบอลไว้ รับบอลไว้แล้วส่งต่อมาให้รองเท้าน้ำเงินรองเท้าน้ำเงินสีเหลืองแมนยูเข้ามารับบอลแล้วนะคะติดธีรเดชโอ้โหส่งกลับไปให้สองลูกปั่นลูกนี้สวยมากมอสกลับมาส่งมาให้กับ มาร์คติดมาร์คสีเหลืองนะคะมาร์คสีเหลืองเอาเลี้ยงประตูต่อไปมอสว่าไงมอสใช้เดียวหรือไม่ติดรัชตะพี่รัชตะว่าไงพี่รัชตะสู้ไหมมอสมาสู้แล้ว พี่น้อยโอ้โหพี่น้อยเตะไปตะกร้อเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาอยากเล่นคนเดียวมั้งหน้าโชว์ skill ลีลาแมนยูส่งมาแล้วส่งมาให้กับ เปิดมาแล้วแต่ไม่มีใครยิงสีเหลืองส่งกลับมาให้กับธีรเดชนะคะออกประตูไปค่ะ
พี่ตาสู้สู้ ไอ้สองไม่ต้องสู้เลยมึงอะ
นะคะธีรเดช สองส่งสองเป็นลูกทุ่มจากสีแดงสีแดงทุ่มไปส่งไปให้อ้วนอ้วนมีใครช่วยอ้วนไหมมาร์คสกัดไว้สีเหลืองไปต่อสีเหลืองไปต่อส่งไปให้ตังตังวิ่งวิ่งวิ่งตังรับแล้วตังก็จ่ายไปให้กับ ใครชุลมุนช่วงชุลมุนโอ้โหช่วงชุลมุนพี่เอฟบอลหันเขาใช้จังหวะนี้เตะบอลโด่งไป นะคะไปให้กับทีมสีแดงของเขาที่อยู่รอริมสนามสีเหลืองเข้าประกบแล้วมีใครเข้าช่วยไหมมีใครเข้าช่วยไหมเหลืองล้มเหลืองล้มไม่เป็นไรสีแดงไปกันต่อไปกันต่อกับพี่มอสพี่มอสพี่มอสเอาไง1 2 3 1 2 3ส่งไปข้างหลังส่งกลับไปหลัง1 2 3 1 2 3ทำไงทำไงทำไงคนนั้นใครคนนั้นใครบอกคุณเอทีมาร์คมาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คหลอกล่อสับซ้ายสับขวาบอลกลับมาที่สีเหลืองจนได้มาอยู่ที่หน้าประตูสีแดงอีกแล้วติดตามชมว่าจะเกิด อะไรขึ้นไหมกลับมาที่พี่น้อยพี่น้อยบอกว่า2ลูกก็พอแล้วนะคะพี่น้อยขอโชว์ skill ลีลาก็พอนะคะพี่น้อยสับขวาซ้ายขวานะคะเล่นท่าอย่างเดียวตอนนี้เขาไม่เน้นยิงประตูแล้วเพราะเขามีอยู่2แต้มเห็นไหมพี่น้อยไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้พี่น้อยมี2แล้วพี่น้อยพอใจแล้วนะคะแต่มาร์คไม่ยอมมาร์คไม่ยอมมาร์คยังไงมาร์คจะเอาอีกมาร์คจะเอาอีกรัชตะรัชตะมารัชตะกับน้อยรัชตะกับน้อยเอาไงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดน้อยกับรัชตะยิงสูงไปหลัง
เอาเด้เอาเด้ ไอ้หน้า
ยิงฟังไม่ทันหนามดิเหี้ย ใครแม่งแย่งเลย
เปลี่ยนตัว
ขอบอลหน่อยเอามาแล้ว
ร้อนชิบหายเหมาะไว้เหมาะ
เปลี่ยนตัวนักกีฬาไหม
ไอโย รู้แล้วย้อนไปฟังยกเล่นไปไปฟังไอยกยกเป็นยาอ่อน
เปลี่ยนตัวนักกีฬาสีแดงไพโรจน์รูจีลงสนาม
ไม่ได้คุยด้วย ทำไมอ่ะ ไอโรดเหรอ อ้าว ถ่ายดิไอ้มีน มีนไม่ถ่ายอ่ะไม่ถ่ายอ่ะ ไอ้มีนไม่ถ่ายอ่ะไอ้กอนลงแล้วอ่ะ
เดียวปึกเตียนลงสนามแล้วสำหรับสีเหลือง
เย้ตรงเดียว ใช่เหรอวะ เออใช่ใช่ ไอ้กอนทำไรอ่ะ น้อง ว้ายเหี้ย รอบแล้ว มีอะยกไปเลย ทำแค่นี้ยังเล่น อย่าบอกนะเปิดเอาก้น ทำทำไมว่าตรงนี้ก็มีเนี่ย
นะคะ ตอนนี้อยู่หน้าประตูของสีแดงอีกแล้วนะคะเป็นนาทีเฉียดฉิวนะคะ ไม่เป็นไรเรายังพอมีเวลาหรือเปล่านะคะเรามารอลุ้นกันกับนาทีระทึกคู่ชิงชนะเลิศ ระหว่างสีเหลืองกับสีแดง
You are listening to DJ JR in the mix.
สีเหลืองส่งบอลมาแล้วจ่ายบอลไปให้กับ พี่มาร์ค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 เล่นเล่นเล่นฮะ สีเหลืองส่งออกประตูหลังไปอีกแล้ว บอลมาอยู่ที่ประตูของทีมสีแดงเตะโดยพี่เอ็กบ้านหันเอ็กบ้านหันเสิร์ฟมาให้กับน้องสีแดงที่ข้างประตู นะคะสีแดงวิ่งไล่เตะส่งให้น้องเดียวน้องเดียวลงไปวิ่งขำๆ ปีโน่มองหาทีมงานแต่พบว่ามีแต่สีเหลืองก็เลยส่งให้กับทีมสีเหลืองนะคะ มอสยังไงมอสยังต้องการอยู่ไหม ลูกออกข้างไปอีกหนึ่งครั้ง
แบตหมดแล้วอ่ะ
ลูกมาอยู่ที่สีแดงสีแดงส่งมาให้มอสอีกครั้งมอสว่าไงมอสเปิดไหมมอสเปิดยังมอสเปิดมาติดหลังพี่รัชตะ กลับมาที่ทีมสีเหลืองสีเหลืองส่งให้รัชตะยิงไกลยิงไปครึ่งสนามหมดเวลา
เฮ้
คู่
ย
ชิงชนะเลิศ ผลปรากฏว่าสีเหลือง หรือสีแดงวะ สีเหลืองชนะสีแดง
เหลือง 2-0
2-0